ไปข่าวแรกวันนี้ผู้ชมครับที่พัทลุงนะครับกรณีของแม่ฮะไปร้องสื่อครับตำรวจเนี่ยไปเรียกเงิน 30,000 นะฮะแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีนะครับก็คือเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมพี่หมวย
คือ
เรื่อง
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเงินหน้าตู้ ATM เลยร้อยตำรวจเอกเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับไป นี่ฮะคุณผู้ชมครับคือคุณปาล์มนะครับอายุ 38 ปีนะเป็นแม่ของเยาวชนคนหนึ่งฮะอายุ 16 ปีครับไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพัทลุง บอกว่าลูกชายเนี่ยนะฮะวัย 16 ปีครับพร้อมกับพวกเนี่ยถูกจับกุมนะฮะหลังไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วเข้าไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองพัทลุงนะฮะเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยตำรวจเองเนี่ยนะฮะตั้งข้อหาพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืนนะครับก่อนนำตัวส่งศาลเด็กและเยาวชนครับทางญาติเนี่ยประกันตัวออกมานะฮะจนกว่าคดีเนี่ยจะถึงที่สุดแต่ต่อมาคุณผู้ชมครับทางฝั่งของร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับเขาเรียกกันว่าหมวดถา อยู่ที่สภ.เมืองพัทลุงนะครับติดต่อมาหาแม่ละฮะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีผู้ปกครองนะในข้อหาปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานมีการโทรพูดคุยกับคุณแม่หลายครั้งนะครับบอกว่าหากไม่อยากถูกดำเนินคดีต้องมีไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ยมาแลกนะ
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะฮะทั้งแม่เองครับคุณผู้ชมครับ ก็ ยอมนะฮะ จ่ายเงินคุณผู้ชมครับ 3,000 บาท แต่ว่าร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าเฮ้ย 3,000 มันไม่พอหรอก ต่อมานี่คุณผู้ชมครับยังมีการโทรศัพท์มาหาแม่อีกหลายครั้งนะครับบอกว่ามันต้องมากกว่านี้ 3,000 ไม่เอา บางครั้งคุณแม่เองไม่ได้รับสายครับร้อยเวรคนดังกล่าวครับบุกมาถึงที่โรงเรียนนะฮะซึ่งคุณแม่เองเนี่ยทำงานเป็นแม่ครัวอยู่ที่โรงเรียนแห่งนั้นนะครับแล้วก็บอกว่านี่แม่เมื่อไหร่จะจ่ายเนี่ย ทางแม่ก็บอกว่าขอโทษนะแม่ไม่มีเงินจริงๆหมวดเพราะมีรายได้วันเนี้ย300 บาทเองแล้วแม่เองเนี่ยต้องเลี้ยงลูก3 คน พอไม่ได้เงินเนี่ย ก็จะกลับแล้วก็โทรมาใหม่ถามว่าไอ้นั่นไอ้นี่ได้ยังไงเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เวลาทำงานอยู่ก็บางทีแม่บอกแม่ไม่ได้รับโทรศัพท์นะฮะทางฝั่งของหมวดเองเนี่ยก็จะมาหาที่ทำงานอีกนะครับจนตนเองเนี่ยไม่อยากให้แบบเพื่อนร่วมงานและบุคลากรของโรงเรียนเสียหายนะครับเพราะบางวันเนี่ยนะคือร้อยเวรคนดังกล่าวหรือหมวดคนดังกล่าวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับจะแต่งตัวแบบเต็มยศเลยฮะมาหาเธอที่โรงเรียนครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเมื่อวานนี้เลยนะฮะ ร้อยเวรคนดังกล่าวครับโทรศัพท์มาอีกแล้วแต่คุณแม่เนี่ยไม่ได้รับโทรศัพท์ครับปรากฏว่าร้อยเวรเจ้าของคดีคนนี้ครับไปหาคุณแม่ถึงโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งบอกว่าจะให้เส้นตายนะต้องจ่ายมาในวันที่ 24 มิถุนายนถ้าไม่นำเงินมาจ่าย 30,000 ไปเจอกันได้เลยที่สภ.เมืองพัทลุงจะตั้งข้อหานะครับปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานครับคุณผู้ชมครับต้องจ่ายเงิน 30,000 เพื่อแลกกับตรงนี้ ทำให้คุณแม่เองเนี่ยต้องรีบติดต่อหาญาตินะครับเพื่อจะขอยืมเงินแล้วก็โทรศัพท์ไปต่อรองกับทางร้อยเวรว่า 30,000 เนี่ยไม่สามารถหาได้จริงๆเอาเป็นสัก 15,000 ได้ไหมล่ะ เดี๋ยวจะไปยืมจากพ่อมาสัก10,000แล้วยืมเพื่อนอีก 5,000 แล้วเดี๋ยวจะไปให้ทางฝั่งของร้อยเวรเนี่ยแหละหรือผู้หมวดเนี่ยแหละนะคืออยากจ่ายเงินให้มันจบๆไปไม่อยากถูกดำเนินคดีดิฉันไม่อยากขึ้นศาลจริงๆเพราะฉันก็ต้องทำงานหาเลี้ยงลูก พอยืมเงินมาได้ 15,000 ครับก็เลยโทรไปหาทางหมวดคนนี้นะฮะชื่อหมวดถาเนี่ยนะครับบอกเนี่ยเดี๋ยวหนูโอนให้ได้มาปรากฏหมวดถาบอกเลยบอกว่าโอนไม่ได้หรอกต้องโอนเงินสดเท่านั้น เอาเงินสดเท่านั้นไม่ต้องโอนเอาเงินสดเอานัดมาจ่ายเงินกัน นี่เดี๋ยวขับรถไปเอาเองให้ไปเอาที่ไหนว่ามาเลยเดี๋ยวผมไปเอาเองคุณแม่ก็เลยนัดหมายนะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้ที่หน้าตู้ ATM ที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็มีคลิปเสียงตอนคุยโทรศัพท์กับทางหมวดถาด้วยนะฮะคุยเรื่องจำนวนเงินที่จ่ายกันไปนะครับแล้วก็นัดหมายในจุดที่หมวดถาเนี่ยมารับเงินเอาฟังเสียงตอนนี้หน่อยครับน่าอายจริงๆ
ทีนี้ก็ตักเบอร์นานได้ไหมว่าเพราะไม่อยากย้ายมันเรื่องมันมากไปเลยยันปีตาปะนั่นเลย
ซึ่งอันมึงอยู่ไหนอะ
อยู่โรงเรียนเบียร์นี่ถึงปั๊มก็ไม่
เออเข้าใจ
มันไม่จะยากแยะไอ้ลูกเลือดว่ามันนั่นอยู่แล้วถึงก็ไม่เจอยากแยะมันมีเรื่องขึ้นแล้วอันพอเรื่องมันก็เกิดนั่นขึ้นแล้วอัน
ก็ว่า หลายรอบแล้ว เออแต่ว่าก็ได้เราก็ช่วยจังหู้เนี่ยนะมันก็เข้าใจ
แต่ว่าตะวันก็ตัวเจ้าเลยนะป่าได้ปั๊มได้ตัวเจ้านะ
ไอ้แจ็ควันนี้ตะไม่เอาเลยต่อเจ้า
โอนได้ไหมพี่ตากา
ฮัลโหล ไม่เอาแบบนั้น เดี๋ยวก้าวไปเอาแบบนั้น
โอนไม่ได้ก็เหรอ
ไม่เอาแบบนั้นวะ
อ๋อได้กันนั่นเดี๋ยวปั๊มก็ตัวห้าตัวนะ
อืมเออ
ตำรวจก็ฉลาดไง
ค่ะ
คือไม่อยากให้โอนเพราะอะไรเพราะถ้าโอนไปเดี๋ยวมีหลักฐาน
เขาก็เลยบอกว่าเอาเงินสด
จะเอาเงินสด เนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏทีนี้แหมคิดว่าตำรวจฉลาดแล้ว ปรากฏแม่ก็ฉลาดกว่าแล้วครับคุณผู้ชมครับพอถึงเวลาครับ ก็หมวดถาเนี่ยนะฮะขี่รถยามาฮ่าฟีโน่ครับใส่เสื้อยืดสีดำแบบตำรวจหน้าอกด้านซ้ายมีโลโก้แล้วแม่เองเนี่ยนะครับ นัดไปตรงนี้ครับไปกดเงินให้เห็นกันจะๆเลย 15,000 แล้วให้คนถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานครับ นี่
อืม
พอรับเงินเสร็จหมวดถายังถามอีกว่า ลูกมึงอยู่ไหน ลูกมึงมันร้ายนะ แล้วขี่รถออกไปเลย
ค่ะนี่
เอาเงินเสร็จนี่ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ฟีโน่นะ ฉิวเลย เนี่ยครับเบื้องต้นนะฮะทางแม่บอกว่าแม่เองเนี่ยไม่กล้าแจ้งความนะเพราะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยไปร้องเรียนต่อทางผู้สื่อข่าว
อืม
ส่วนคดีเรื่องของลูกชายในเมื่อลูกชายผิดก็ให้ลูกชายเนี่ยถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายนั่นแหละไม่ใช่จะตัดสินจ่ายเงินแทนคำพิพากษาของศาลแม่มองว่ามันไม่ใช่เรื่องถูกต้องเพราะแม่เองก็มองว่าถ้าลูกมันผิดก็ให้ศาลตัดสินว่าผิดก็ผิดไปจะติดคุกติดอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แม่ยอมทุกอย่างแต่แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมทางฝั่งตำรวจมาขู่แม่ว่าแม่ต้องโดนคดีด้วยแต่ต้องจ่ายเงินมา
ใช่
30,000 เนี่ยนะฮะเอาฟังเสียงแม่หน่อยครับ
ที่ทางก็ว่าเรา
ค่ะทางก็ว่าไม่ดูแลลูกอะไรแบบเนี้ยเรียกร้อง30,000ล่าสุดไปวันนี้ไปถึงบ่อได้ละไม่ถึงก็ไปถึงเรียนถึงก็บอกถึงก็โทรรถไปบอกว่าไม่ได้30,000นะไม่ได้แค่15,000ถึงก็บอกว่าโอเค
เขาเคยมาก้มคู่เคยแล่งกับเราไหม
นั่นเลยบอกว่าถ้าว่าไม่ให้เบียร์ก็ให้ไปขึ้นร้านให้ไปอ่ะก็นัดต่อเจ้าที่โรงพักแล้วก็ไปขึ้นร้านเหมือนกันนะเล่นก็แจ้งว่า
แข่งก็ว่าเราเลยอืม
แต่ก็ตามไปแล้วกันวันนี้ว่าก็ว่าได้จะบอกว่าไม่ดูแลลูกเลยกัน
แต่ล่าสุดค่ะพี่หนุ่ม สายที่ผ่านมาหลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาค่ะร้อยตำรวจเอกคนนี้ค่ะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหน้าตู้ ATM
หมวดหา
หมวดถา เอาเงิน 15,000 บาทมาคืนคุณแม่แล้ว
อุ้ยทำไมล่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แอบไปคืนเงิน
ไปคืนเงินค่ะก็คือ
เขินนะสิเขิน
เอาเงินไปวางไว้ที่โต๊ะแล้วก็เอาจานข้าวทับเอาไว้อะค่ะ
นั่นแน่
แล้วก็บอกคุณแม่บอกว่าเอาเงินคืนไปแล้วเดี๋ยวถ้าแม่ว่างแม่ไปโรงพักนะไปให้ปากคำชี้แจงกับผู้บังคับบัญชา
ไอ้ย่า
นี่ <laughs> เอาเงินมาวางไว้แล้วเอาจานข้าวทับอะค่ะ หลังจากที่เป็นข่าวแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวไปที่สภ.เมืองพัทลุงไปเจอหมวดถาค่ะหมวดถามาทำงานตามปกตินะคะ
ชิวๆแล้วคนที่ไปน่าจะเป็นพี่ไหวนะ
ชิวๆค่ะ น้าไหว
ทีมไทยของเราทีมข่าวของช่อง3นะ
แล้วพอเจอน้าไหวเมื่อกี้อย่างภาพที่เห็นเลยยกมือไหว้ขอโทษนะคะ แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ ทางผู้กำกับของสภ.เมืองพัทลุงพันตำรวจเอกจุมพจน์เลี่ยมแก้วบอกว่าก็เพิ่งทราบเรื่องจากสื่อค่ะเชื่อว่าข้อมูลที่สื่อได้มาคือเรื่องจริงเดี๋ยวเรียกหมวดถามาสอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนด้วยผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งหมวดถาแล้วก็แม่ของเด็ก
เนี่ยครับลองฟังเสียงดูครับ
เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ จะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นความผิดหรือมีการกระทำความผิดจริง เราก็คงจะต้องดำเนินการตามระเบียบวินัยและตามกฎหมายต่อไปนะครับ ให้ความเป็นธรรมทั้งฝ่ายของคุณแม่วัย 38 ปีนะครับ และก็ทางพนักงานสอบสวนนะครับ ทุกอย่างก็คงจะดำเนินไปตามพยานหลักฐานและกฎหมายครับ
นี่แล้วพัทลุงในบ้านพ่อพี่เลยนะ
ค่ะ
พ่อพี่เป็นคนพัทลุง เนี่ยฮะ
ครบไหมคะ 15,000อ่ะครบค่ะ
15,000 ครบ
15ใบ
เนี่ยครับเขินบอกเลย
<laughs>
คือเรื่องนี้นี่ถึงขั้นระเบิดออกจากราชการได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลักฐานชัดเลย คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปหน้าตู้
นี่ครับ
ATM
คือวันนี้ต้องบอกเลยว่า สังคมโซเชียลเนี่ยโอ้โหสำคัญมากกับบทบาทของสังคมมนุษย์นะ
ค่ะ
เนี่ยครับเพราะว่ารวมไปถึงสื่อด้วย
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี้ยพอมันมีเรื่องของโทรศัพท์มือถือเนี่ย คือทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไม่ได้โง่นะอ่ะบอกจะโอนเงินไปให้คุณไม่เอา
อืม ค่ะ
เพราะอะไรเพราะคุณกลัวว่าโอนเงินมาเดี๋ยวเป็นหลักฐาน
อ่า
นับไปเอาเงินสด คุณไม่คิดหรือว่าเขาจะ คนชาวบ้านเขาก็จะฉลาดนะเขาก็มีสมองนะ
เออ ค่ะ
นี่เขาถ่ายไว้เลยอ่ะ
เออ แล้วนัดหน้าตู้ ATM ด้วย
อันเนี้ย โอ้โหมันยิ่งกว่าไอ้หลักฐานที่ถูกโอนไปอีกนะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วแม่บอกว่าคือบางทีอะค่ะตอนที่หมวดถาโทรมาแม่ไม่ได้รับก็ตามไปที่ทำงานแล้วตามไปหลายครั้งอะค่ะเวลาที่ไปที่ทำงานแม่เนี่ยเป็นโรงเรียนคุณแม่เป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงเรียนแล้วเวลาไปก็คือเหมือนบางครั้งใส่เครื่องแบบตำรวจไปด้วยแม่ก็เกรงใจทางครู
เกรงใจ อยู่ที่ตำรวจไปหาที่โรงเรียนได้ยังไงแล้วแม่เป็นแม่บ้านอ่ะแม่ครัวอยู่ในโรงเรียนอ่ะ
ทางผู้บริหารใช่ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ โอ้ตายแล้ว
อืม
คือ
แต่ก็คืนเรียบร้อยอะ
ต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมครับคือตำรวจที่ดีเนี่ยก็มีนะ
เยอะค่ะมีเยอะ
ไม่ใช่ไม่มีนะฮะแต่บังเอิญว่าปัจจุบันเนี้ยพอมันมีเรื่องของตำรวจที่เป็นตำรวจเลวตำรวจที่ไม่ดีเนี่ยมันโผล่ออกมาแค่ข่าวสองข่าวอ่ะ
อืม
มันปลาเน่าตัวเดียวเนี่ย มันเหม็นทั้งห้องเลย
ก็ทำลายความเชื่อมั่นนะคะ
มันทำลายความเชื่อมั่นเลยอย่างที่เคยพูดไปนะองค์กรตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้ผิดนะ
ค่ะ
มันผิดที่ตัวบุคคล
อืม
ตัวบุคคลทำอะไรไม่ถูกไม่ควรปุ๊บเนี่ย มันผิดหมดเลยคนมันมองเสียหายหมด
ค่ะ
ใช่ไหมพี่หมวย
ใช่
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ตำรวจดีก็พยายามจะแก้
อืมอืม
นะฮะ ตำรวจดีพยายามแก้ไข
ค่ะ
ตำรวจเลวก็พยายามแก้ตัว
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ้าวโอเค
จริงๆก็ต้องคืนอีก 3,000 ด้วยไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ให้ไป 3,000 ต้องคืน
ใช่
18,000
ต้องคืน 18,000 เพราะเอาไปแล้ว 3,000 แรก
ค่ะ อืม
หรือเขาไม่เอา 3,000 แรกเขาเอาปะ
เขา ได้จ่ายเงินไปให้ 3,000 นะคะ แต่เดี๋ยวตรวจสอบอีกทีก็ได้ค่ะค่ะ